ประตูห้องเช่ามีร่อง
สวัสดีพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ ดีเจปูเป้มางานเกี่ยวข้าวพ่อใหญ่หยัดเด้อ
ครับ สวัสดีครับ FC ทุกทุกท่านนะครับ ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ที่พ่อใหญ่หวาดรายงานตัว นะครับ สำหรับการเกี่ยวข้าวนี่ก็โอ้ยเนาะครับ ข้าวช่วงนี้ก็ข้าวใหญ่ ก็ล้มแน่บ่ล้มแน่ไปจังซั่นล่ะเนาะครับ ก็ คือธรรมเนียมประเพณีที่เฮาเคยเกี่ยวเคยกอมา บางเทื่อก็ มันล้มหลายก็ซอยกัน หว่านกัน มาเกี่ยวมาขอซอยกัน นะครับ แต่ว่าก็ วิวัฒนาการขึ้นมาใหม่ สมัยใหม่ ใช้รถเกาะรถเกี่ยวนะครับ ก็ ปัญหาอุปสรรคก็มีหลายๆด้าน มีทั้งดีทั้งเสีย มีทั้ง ได้นะครับ สำหรับรถก็ได้ สำหรับคนเกี่ยวก็ได้นะครับ คนเกี่ยวก็ หนักแน่เบาแน่ธรรมดาเนาะครับเนาะ ก็ผมก็สิพาไป สาธยายหรือว่าไปเบิ่ง การเกี่ยวข้าวของ คน อีสานบ้านเฮาก่อนเนาะครับ ครับ สำหรับพื้นที่ที่คนเกี่ยวนี่เนาะครับ สิเป็นน้ำเป็นตมหรือว่าเป็นคันแทนา ก็ คนก็คือเกี่ยวก็สะดวกสบาย บ่มีปัญหาอีหยังเนาะครับ ว่าสิ ติดหล่มติดตมหรือว่าคันแทนาหลายๆนี่ก็สิมีอุปสรรคสำหรับ รถเกี่ยวนะครับ คือคนเกี่ยวนี่ก็ เกี่ยวแล้วก็รอกู้รอเก็บ รอมัดรอเก็บ คือเก็บแล้วก็เทื่อเก็บแล้วมันก็แห้งพอดีนะครับ ซึ่งแตกต่างกันกับรถ ที่เกี่ยว มื้อเดียวเสร็จแล้ว แต่ว่าก็ข้าวยังบ่ได้แห้ง คือผลเสียหายของมันก็ได้มาพือมาตากอีกนะครับ มีลานตาก อยู่ศูนย์ศาลาประชาคมหรืออยู่ไสนั่นละนะครับ ที่เป็นลานกว้างๆสำหรับตากข้าว อันนี้แหละเนาะครับ คือ คนเกี่ยวก็เป็นกิจกรรมร่วมกัน คือได้เฮ็ดงานเฮ็ดการ ร่วมกันคุยแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็เกี่ยวไปคุยนุกันไปนะครับ เว้านัวหัวม่วนกันไป นะครับ คืออันนี้คือคนเกี่ยว แล้วก็สิเปรียบเทียบใส่กับรถ คือเกี่ยวมื้อเดียว ก็เสร็จมื้อเดียว แล้วก็ ปัญหาก็ติดตามมา หลายๆอย่างเนาะครับ คือพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับรถนั่นก็ เป็นทุ่งนากว้างๆ คือนาบึงนาทาม ที่บ่มีคันแท เป็นที่ราบลุ่มนะครับ ดินเพียง เก็บเกี่ยวง่ายตลอด ก็นา 50 ไร่ 60 ไร่ หว่านมื้อเดียว ปลูก ทำการปลูกมื้อเดียว หว่านมื้อเดียว แล้วก็ยามเก็บเกี่ยวก็เก็บเกี่ยวมื้อเดียว แต่ว่าก็ มาติดตามผล คือเอามาตากนะครับ ข้าวมันบ่แห้ง เอามาตาก ถ้าฝนบ่ตกก็ดีไป ถ้าฝนตกก็บ่ดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเฮาสิเกี่ยวเฮาก็ต้องไปจองไปรอคิว รอคิวท่ารถ ฮอดรอบเฮาไปฮอดอันนี้เฮาไปนะครับ ครับ เมื่อรถเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้นแล้ว ก็ยังบ่ทันได้ขึ้นเล้าเด้อครับ ขึ้นเล้าบ่ทันได้เพราะว่า ข้าวมันยังเป็นข้าวดิบๆอยู่ข้าวยังบ่ทันได้แห้งนะครับความชื้นหลายอยู่นะครับก็ต้องเอามาผึ่งมาตากแดดซะก่อน ถ้าตากแดดนี่ก็ปัญหาก็ถ้าบ่มีฝนก็ดีไปนะครับ ถ้ามีฝนก็อยากลำบากแน่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ได้เฝ้านะครับมีไก่ มีนกมีหยังนั่นล่ะนะครับมาเคี่ยมากินก็ได้นะครับก็ต้องได้เฝ้าได้ดูแลกันเอานะครับคันตากผิดหม่องตากผิดที่ก็บางเทื่อก็มีรถมาตากนำถนนที่บ่ค่อยมีรถละว่าซั่น บางเทื่อก็มีหลงมีอันนี้มาคือกันนะครับสำหรับ รถก็ได้นำถนนมันพื้นที่เรียบมันเหมาะสำหรับในการตาก ข้าวนะครับก็ ความเร็วก็ เร็วกว่ากันอยู่นะครับคือประหยัดแรงงานไปกว่ากันแต่ว่าก็ เว้าเรื่องคุณภาพข้าวนั่นก็ คือกันนั่นแหละเนาะครับ แต่ว่าก็ อายุของข้าวนี่ ปลูกมื้อเดียวกันเก็บเกี่ยวมื้อเดียวกันมันก็ข้าวมันก็แก่พอๆกัน แก่พอๆกัน แล้วคันคนเกี่ยวนี่ ก็คือ ตกกล้าคนละมื้อ เกี่ยวไฮ่นี่แล้ว ตากล้านี่แล้ว ตากล้ารุ่นมันก็สิแก่พอดีนะครับอายุข้าว ก็ยืดออกไปอีกนะครับก็เป็นข้าวแก่ไล่เลี่ยกันบ่แม่นข้าวแก่เสมอกันคือ คัน เกี่ยวมื้อเดียวแล้วนี่ก็ข้าวมันบ่แก่นั่นแหละเนาะครับ อันนึงมันแห้งแล้วอันนึงมันยังเป็นซุ่มนึงมันยังเป็นผะพึ่งอยู่นะครับมันคือแห้งบ่พร้อมกันนะครับ สังเกตเบิ่ง โอ้
Oh no!
รู้ล่ะ ลองมันก็เด้อ ขม ครับสำหรับการเกี่ยวข้าว รถก็ดี คนก็ดีนะครับ ก็ ดีไปคนละแบบคนละอย่างนะครับ ก็เราก็ดีพอๆ กันนั่นละนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พ่อใหญ่หวาดก็เฮ็ดขึ้นมาให้เอฟซีทุกๆ ท่านนะครับ ให้พิจารณาเบิ่งเอาว่ารถกับคนเกี่ยวนี่ อันใดดีหน่อยดีหลายส่ำใดนะครับ ก็พิจารณาเบิ่งเอานะครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ สำหรับเอฟซีทุกๆ ท่านนะครับ พ่อใหญ่หวาดก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่คอยให้กำลังใจพ่อใหญ่หวาดทุกๆ คนนะครับ ก็ขอให้เอฟซีทุกท่านร่ำรวยโชคหมาน นอนหลับฝันดีเบิดทุกคู่ทุกคนนะครับ พ่อใหญ่หวาดก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ